สวัสดีครับ อันนี้อยู่กับ อบต.หลุมข้าวครับ อบต.หลุมข้าวก็การ วิ่งนะครับ วิ่งเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่สิบนะครับ ก็วันที่เสาร์ที่สองพฤศจิกายนครับเวลา โมงนะครับเจ็ดนาฬิกานะครับ ลานกิจกรรม ลานกิจกรรมครับตรงไหนนะนู่นหรอบ้าง <laughs> ตรงนี้เอ่อ มา ออกกำลังกายกันนะครับเนี่ย สตาร์ทนะครับ อ่า เพื่อให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับนะครับป้องกันอัมพาตนะครับมานะครับตอนนี้อยู่ก็หน้าอบต.หลุมข้าวครับ พรุ่งนี้นะครับข่าวเราได้ข่าวว่าอีกหลายๆหลับมีละมูลมีอะไรเนี่ย มันต้องคามอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีคนกำลังซ่อมนะครับคนกำลังซ่อมก็มี กำลังซ่อมนี่ครับ นี่
อยากมาอยู่
พรุ่งนี้ไปเข้ามามาไหม
ก็อยากมาอยู่
เอ้า
ว่าจะมา